คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงรายได้รับการแต่งตั้งตามคำสั่งจังหวัดเชียงรายที่ สามสามศูนย์สี่ทับสองห้าห้าหก ลงนามโดยนายพงศักดิ์วังเสมอ ให้ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเป็นต้นไป มีคณะกรรมการทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน คณะกรรมการที่ปรึกษาจำนวน สิบสอง คน โดยการนำของสลักจิตติยไพรัตน์คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย มีองค์ประกอบของกรรมการมาจากตัวแทนของคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ สิบแปด อำเภอ อำเภอละสองคน มีคณะกรรมการผู้บำเพ็ญประโยชน์จำนวน หก คน รวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาสตรีในจังหวัดเชียงราย ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัฒนาสตรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และแก้ไขปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชน กำหนดในภารกิจว่าด้วยการพัฒนาสตรีดังต่อไปนี้ ภายใต้วิสัยทัศน์การพัฒนาสตรี เสริมสร้างพลังสตรีเชียงราย เป็นต้นแบบของการพัฒนาสตรีไทย คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย ได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาสตรีไว้ ห้า มิติ ได้แก่ มิติที่หนึ่ง การพัฒนาศักยภาพและการเรียนรู้ให้กับสตรีได้มีบทบาททางสังคม มิติที่สอง การพัฒนาอาชีพและเสริมสร้างรายได้ให้สตรี มิติที่สาม การเสริมสร้างสวัสดิการ การเยียวยา แก้ไขปัญหาให้กับสตรี มิติที่สี่ การเสริมสร้างกองทุนพัฒนาสตรี และมิติที่ห้า การเสริมสร้างองค์กรและเครือข่ายการพัฒนาสตรี ได้มีการรวบรวมข้อมูล สภาพปัญหาความต้องการของเด็ก เยาวชน สตรี เพื่อดำเนินการช่วยเหลือเยียวยา ที่ผ่านคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินการโครงการส่งเสริมให้องค์กรสตรีในระดับอำเภอ ดำเนินกิจกรรมครอบครัวแข็งแรง เพื่อเป็นฐานของสังคม จำนวน สิบแปด อำเภอ สิบแปด หมู่บ้าน หมู่บ้านละ สามสิบ ครัวเรือน คัดเลือกครัวเรือนต้นแบบของจังหวัด ได้แก่ ครอบครัวของนางวันเพ็ญทัชชัย บ้านครึ่งใต้ ตำบลครึ่ง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นครัวเรือนต้นแบบดีเด่น จากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบที่ชนะเลิศระดับจังหวัดในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก มีการพัฒนาศักยภาพผู้นำสตรีให้แสดงบทบาทในทางสังคม คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย ได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดเชียงราย โดยดำเนินการดังนี้ อบรมให้ความรู้และพัฒนาทักษะให้แก่ผู้นำสตรี ที่สนใจสมัครลงเลือกตั้งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน ห้าสิบ แห่ง มีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คน เป็นเงิน หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท การฝึกอบรม พัฒนาศักยภาพ คณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตำบล ตำบลละ สิบ คน รวม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คน งบประมาณ สามแสนสี่หมื่น บาท การฝึกอบรมการพัฒนาบุคลิกภาพ และความเป็นผู้นำให้กับผู้นำสตรีท้องที่และท้องถิ่น จำนวน สาม รุ่น หกร้อย คน เป็นเงิน หนึ่งล้านสองแสน บาท การฝึกอบรมคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบล ที่ได้รับการเลือกตั้งใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เฉลี่ยตำบลละ สามหมื่น บาท เป็นเงินทั้งสิ้น สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่น บาท การดำเนินโครงการ Smart Lady จังหวัด และการอบรมคณะกรรมการ คกสต ที่จัดทำการเงินและบัญชี ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมแกรนด์รูมเชียงราย กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน เป็นเงิน สองแสน บาท กำหนดแผนดำเนินการพัฒนาคณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับจังหวัด อำเภอ กลุ่มเป้าหมาย สามร้อย คน งบประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ในช่วงเดือนกันยายน แผนการฝึกอบรมคณะกรรมการ คกสต ที่จัดทำการเงิน การบัญชี การจัดเก็บหลักฐานการเงิน ภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด งบประมาณ หนึ่งแสน บาท การพัฒนาอาชีพและรายได้ให้กลุ่มสตรีใน สิบแปด อำเภอ คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดได้ประสานองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เพื่อรับการอุดหนุนให้มีการอบรมด้านการพัฒนาอาชีพ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตำบล ตำบลละ ห้าหมื่น บาท และประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับพื้นที่ดำเนินการส่งเสริมอาชีพกลุ่มสตรีอย่างต่อเนื่องทุกปี นอกจากนี้ยังประสานคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี อนุมัติงบประมาณในการฝึกอบรมด้านอาชีพให้สมาชิกกองทุน งบประมาณกว่า ยี่สิบ ล้านบาท และอนุมัติงบประมาณเงินทุนหมุนเวียนในการส่งเสริมอาชีพประมาณ หกสิบ ล้านบาท ซึ่งกลุ่มอาชีพที่ประสบความสำเร็จ เช่น กลุ่มทำไม้กวาด เพาะเห็ดลม อำเภอป่าแดด กลุ่มเลี้ยงปลานิล กลุ่มนวดแผนไทย อำเภอพาน เป็นต้น การจัดสวัสดิการ ป้องกัน แก้ไขปัญหาเยียวยาสตรี คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินการส่งเสริมการออม และส่งเสริมให้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จัดสวัสดิการให้สมาชิก มีกิจกรรม การเดินรณรงค์ให้ลดความรุนแรงในหมู่เด็กและสตรีที่อำเภอแม่สาย มีกิจกรรมการแก้ไขปัญหาความยากจน สงเคราะห์ผู้ตกเกณฑ์รายได้จปท.และช่วยเหลือสตรีผู้ด้อยโอกาส การส่งเสริมให้คณะกรรมการพัฒนาสตรีทุกระดับ ได้มีการจัดตั้งกองทุนพัฒนาสตรีในระดับชุมชน หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัด มีการส่งเสริมให้คณะกรรมการพัฒนาสตรี เข้ามาเป็นคณะกรรมการบริหาร และขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีคุณสลักจิตติยไพรัตน์ดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการด้วย กิจกรรมการมีส่วนร่วมทางการเมือง และส่งเสริมประชาธิปไตย คณะกรรมการพัฒนาสตรีได้มีส่วนร่วมในการรณรงค์ให้สตรีเข้ามามีบทบาทการลงสมัครเลือกตั้ง การไปใช้สิทธิ์ การเลือกตั้งทุกระดับ การตั้งเครือข่ายประชาธิปไตย เครือข่ายรัฐสภา เครือข่ายนักการเมืองท้องถิ่น ท้องที่ ตลอดจนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในเวทีต่างๆ เช่น เวทีเสวนาหาทางออกประเทศไทย เวทีปรองดองเพื่อการปฏิรูป เป็นต้น การจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของสตรี เช่น วันแม่แห่งชาติ วันสตรีไทย วันสตรีสากล วันเด็กแห่งชาติ และวันสำคัญอื่นๆ ตามปฏิทินนักขัตฤกษ์ และนอกจากนั้นยังมีส่วนร่วมในปฏิทินงานตามประเพณีท้องถิ่น เช่น ประเพณีรดน้ำดำหัววันสงกรานต์ ประเพณีงานบุญของศาสนา หรือกิจกรรมท้องถิ่นแต่ละแห่งกำหนด เช่น ถนนคนเดิน กาดมั่วครัวแลง เป็นต้น คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย ได้ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และพร้อมที่จะขับเคลื่อนภารกิจ เพื่อให้สตรีมีบทบาทที่สำคัญในการพัฒนาชาติไทย